กาลครั้งหนึ่ง มีครอบครัวที่แสนอบอุ่น อาศัยอยู่ในป่า มีแม่ ลูก และยาย ในเช้าวันนั้น หนูดีตื่นนอนและล้างหน้า แปรงฟัน อย่างเช่นเคย แม่ก็ได้บอกกับหนูดีว่า
หนูดีลูก เอาผลไม้ไปให้คุณยายทีสิ
หนูดีได้เดินเข้าไปในป่า โดยไม่รู้ตัวเลยว่า มีหมาป่าเจ้าเล่ห์กำลังสะกดรอยตามอยู่ที่ใต้ต้นไม้ และหมาป่าเจ้าเล่ห์ก็ได้เดินตามดักหน้าหนูดี และก็พูดขึ้นมาว่า
แม่หนูน้อยมาทำอะไรในป่าคนเดียวน่ะ
จะเอาผลไม้ไปให้คุณยายค่ะ
ข้าว่าถ้ามีลูกอมด้วยคุณยายน่าจะดีใจนะ รับไปเถอะ ถ้าหนูไม่รับไปข้าจะเสียใจมากเลยนะ
อืม งั้นหนูรับไว้ก็ได้ค่ะ
หนูดีก็เดินต่อมาเรื่อยๆ และเดินกินลูกอมอย่างสบายใจ ที่หมาป่าเจ้าเล่ห์ตัวนั้นให้หนูดีมา ระหว่างทาง หนูดีได้เดินไปสวนทุ่งดอกไม้ที่สวยงามมาก และได้ร้องเพลงกับดอกไม้
เช้าอาทิตย์สดใสดอกไม้แย้มบาน เสียงหัวเราะขับขานบทเพลงรอรับตะวัน
แต่ดอกไม้กลับเหี่ยวเฉา เพราะว่าหนูดีกินลูกอมแล้วไม่ยอมแปรงฟัน ทำให้ดอกไม้เหี่ยวเฉาไปด้วย เหมือนกับฟันของหนูดีที่โดนทำร้าย หนูดีรู้สึกเศร้า เสียใจ แล้วอยู่ๆ หนูดีก็รู้สึกปวดฟันขึ้นมา จึงรีบเดินไปหาคุณยายในบ้าน เมื่อเจอคุณยาย คุณยายเลยบอกกับหนูดีว่า
เอาผลไม้มาให้ยายเหรอ แล้วแก้มไปโดนอะไรมาน่ะ ทำไมมีกลิ่นปากด้วย
มีหมาป่าให้ลูกอมมา หนูจึงรับไว้ เลยกินระหว่างทางมาค่ะ
มานี่มา ยายจะทำให้ฟันของหนูดีกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง มาแปรงฟันกันเถอะ
มา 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 เรามาแปรงฟันกันเถอะ ใครอยากฟันขาว อยากฟันสวยก็ต้องแปรงฟัน ใครไม่อยากฟันดำ ใครไม่อยากฟันหลอ ใครไม่อยากฟันผุก็ต้องแปรงฟัน เช้าก็แปรง เย็นก็แปรง ฟันสะอาดดีดี ทุกทุกซี่ ทุกทุกวัน ฟันสะอาดจัง ฟันข้างบนนะเราก็แปรงลงล่าง ฟันข้างล่าง เราก็แปรงขึ้นบน ฟันเราจะแข็งแรงถ้าไม่ลืมแปรงฟัน ฟันเราจะแข็งแรงถ้าไม่ลืมแปรงฟัน
โอ้ย โอ้ย เจ็บฟันเหลือเกิน โอ้ย
คุณหมาป่า เรามาแปรงฟันกันเถอะ การแปรงฟันจะทำให้ฟันของเราไม่โดนทำร้ายด้วยนะ
มา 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 เรามาแปรงฟันกันเถอะ ใครอยากฟันขาว อยากฟันสวยก็ต้องแปรงฟัน ใครไม่อยากฟันดำ ใครไม่อยากฟันหลอ ใครไม่อยากฟันผุก็ต้องแปรงฟัน
การแปรงฟันจะทำให้ฟันของเราแข็งแรง ยิ้มของเราจะสวยถ้าไม่ลืมแปรงฟัน